สวัสดีครับ เรามาวังหลังตอนค่ำๆเย็นๆนะครับ ช่วงตลาดวายแล้วนะครับ ปกติเราจะมาเฉพาะตอนกลางวันกัน วันนี้ผม มีนัดกับเพื่อนมาหา ของกินกัน ทาน Dinner ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาครับ เราก็ได้มาสำรวจดูนะครับว่า วังหลังตอนค่ำๆเนี่ย มีอะไรให้รับประทานบ้างตรงแผงที่คนจะพลุกพล่านตอน กลางวันน่ะนะครับ อันนี้มีไก่ย่างห้าดาว พอถึงช่วงค่ำๆคนก็จะน้อยจริงๆนะครับ ไม่มีคนเลยนะครับ อันนี้ก็คือตรงวังหลังที่คนเยอะๆนะครับ ไม่มีคนแล้ว นะครับ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ เป้าหมายของผมก็คือ ร้านหมูจุ่มนะครับ และเป็นร้านส้มตำด้วยนะครับ ที่เพื่อนนัดทานไว้นะครับ เราจะเดินไปดูกันครับ บางร้านก็ยังมี อย่างร้านคุณแดงก๋วยจั๊บยวนก็ยังเปิดนะครับ ค่ำๆก็ยังเปิดอยู่เลยนะครับ เราเดินมาเรื่อยๆนะครับ ก็อย่างว่านะครับ ตอนค่ำๆเขาเรียกว่าตลาดวาย หลายๆอย่างก็ ของกินก็เหลือน้อยนะครับ นี่นะครับ อย่างที่ผมจะบอกว่าผมมานัดเพื่อนก็คือ ในซอยนี้นะครับ ซอยหอยใหญ่นะครับ มันมีร้านริมน้ำ เลี้ยวขวานะครับ เดี๋ยวอยากกินผัก อ่า เราเดินมาจากนั้นเราเลี้ยวซ้ายนะครับ เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ร้านอำลำนะครับ แซ่บอำลำเพื่อนว่าครับ เลยเขาลัง ว้าวว้าว มาทีหลัง วิวสวยงามมากเลยนะครับ ร้านตรงนี้อยู่กับติดกับตลิ่งบาร์นะครับ ตรงข้ามก็จะเป็นท่ามหาราชนะครับ เพื่อนเห็นไหมครับว่ามุมตรงโน้นก็คือ สะพานพระรามแปดครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับ เข้าเข้า ที่ทำใจ น้องเขาสั่งหมูจุ่มนะครับ เราก็
Another word.
เราก็กินไม่เป็นหรอก แต่เราก็อยากจะกินความเปลี่ยนแปลง ร้านนี้คือส้มตำลาวเขาอร่อยมาก ขอบอก มาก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 ครับ ส้มตำลาวกับขนมจีนเนี่ยเป็นเรื่องที่เข้ากันเข้ากันครับ เทคนิคของการกินส้มตำลาวก็คือการกินที่มีส้มตำและขนมจีนนะครับ ไม่เชื่อลองบอก ลองดู
So one person ultimately helping everything.
I'm helping everything. You think that?
อ่า
No.
กินไปนะครับ ฝนก็ตกไปครับ
Well, every time we come for dinner in the river, it rains.
ผมมาร้านนี้สองครั้ง ผมเจอเหตุการณ์ฝนตกสองครั้ง
It looks good, huh? I think there might be, I think the rain's you know, coming that way, so I'm going to go back.
ฝนตกหนักเลยครับ ไม่รู้จะกลับกันยังไงอะครับ วันนี้มานั่งทานข้าวนะครับ ย้ายสามครั้งครับ สามที่ครับ เพราะฝนตกหนักมากเลยครับ ดูนะครับ ฝนยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยนะครับ นี่ก็เวลาเนิ่นนานแล้วนะครับ วันนี้กิจกรรมก็คงไม่ได้มีอะไรมากมาย มานั่งทานข้าวเย็นแล้วก็รอฝนหยุดตกนะครับ แล้วก็กลับห้องนอนนะครับ พิกัดตรงนี้ก็คือพิกัดที่วังหลังนะครับ อ๋อ พระรามแปด โอเค อ่า เปิดไฟแล้วเมื่อครู่เนี่ยฝนหนักมากจนมองไม่เห็นว่าพระรามแปดปิดไฟนะครับ ที่จริงเขาไม่ได้ปิดเลยนะครับ วันนี้นะครับ ก็ เล่าให้ฟังว่าผมมาที่วังหลัง เจตนาก็จะมานั่งริมตลิ่งนี่แหละครับมานั่งดื่มชิลเบาๆนะครับแล้วก็ค่ำๆค่อยกลับ แต่พอจังหวะแล้วก็ย้าย ที่นั่ง สามครั้งนะครับ ฝนตกหนักมากเลยนะครับอันนั้นก็คือร้านตลิ่งบาร์นะครับ เป็นร้าน ชิลๆนั่งดื่มกันนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้มานานละ ฝนตกนะครับก็สงสารผู้ประกอบการเหมือนกัน วันนี้รู้สึกว่าเรือแม่น้ำเจ้าพระยาก็ไม่ค่อยแล่นนะครับอาจจะเป็นว่าฝนตก ดาดฟ้า นะครับดาดฟ้าเรือไม่สามารถที่จะคนขึ้นได้ก็เลย เรืออ่าสำราญต่างๆก็ไม่ค่อยมีนะครับมีน้อยมากนะครับ เอาละครับวันนี้ก็คือ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังเท่านี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามนะครับเพื่อเพิ่มช่องทางมองเห็นให้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปที่ไปไหนแล้วก็เล่าให้ฟังเรื่อยๆนะครับตามสไตล์ของผมนี่แหละคิดอะไรออกก็เล่าที่คิดอะไรไม่ออกก็ไม่ได้เล่านะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะครับสวัสดีครับ